กลับมาลุ้นดวงกันต่อกับศึก12ราศีคุณผู้ชมค่ะเช็คกันต่อเลยกับศึกข้อที่
2ราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์ไฟไหม้บ้าน
มา
ศุภรุจมั่นใจ
เราชอบเวลาศุภรุจเล่นเกมเพราะว่าตาเขาคิด
เขาเล่นเกมจริงๆ
ใช่เขาคิดไงไม่ใช่คิดแต่จะลอก
แล้วไม่เคยถูกเลย
ถูก จริงๆผมมาหลายรอบนะ ช่วงแรกได้รัวๆเลยได้บ่อยมาก12คนยังได้อะ หลังๆมาไม่เคยได้เลย
ให้คนอื่นบ้างให้คนอื่นบ้างก็เลยตอบว่าราศีกัน
พี่จอย
พี่จอย
ผมไม่ได้แช่งนะ
พี่จอย
ไฟจะไหม้บ้าน
ไม่ได้แช่ง มันอาจจะหมายถึงว่าความรักก็ได้แน่
ไม่หมายถึงความรักหมายถึงไฟไหม้บ้าน
อย่าชงดิอย่าชง
น้องก็อุตส่าห์แก้ให้
ไม่ได้หมายถึงพี่จอยอยู่แล้ว
กำลังจะได้บ้านใหม่เลยนะอย่ามาไหม้บ้านฉันสิ
เอาเหรอ
ไม่ได้ว่าพี่จอยแต่ไม่รู้จะตอบใครเอางี้ดีกว่ามา
คิดว่าน่าจะใช่น้องเมย์
น้องเมย์ตอบว่าราศีพฤษภตัวเอง
ไม่หรอกเพราะว่า ถ้าแช่งตัวเองมันอาจจะสะเดาะเคราะห์อะค่ะ
อ๋อ
อยากได้บ้านใหม่
ป้า
โอ้ไม่อยากได้บ้านใหม่แล้วทำไปแพงเปลืองตังค์ไปหมดตัวแล้วไม่เอา
ของหนูอยู่แล้วใช่ไหมลูกทำหมดแล้ว
ค่ะ
อ๋อแล้วเหมือนแบบว่า
แก้เคล็ดไงเหมือนคนที่เขานอนในโลงศพอย่างเงี้ย
อันนี้คิดบวกคิดบวกคิดบวก
ดีมากดีมาก
คิดบวกว่าบ้านไฟไหม้ตัวเองไฟไหม้บ้านตัวเอง
พี่มาต่อไปอ่ะ
พี่ป้องตอบว่าราศีกัน พี่จอยแบบไหนแบบ
เฮ้ยรู้สึกว่าเขามุ่งไปทางคุณจอย
สุภรุตบอกว่าไม่ได้หมายถึงไฟจริงๆหมายถึงความรัก
น้องจอยอาจจะแบบว่าด้วยความที่เขาผิวคล้ำนิดนึง
อันนี้เกรียมนะ
กลางคืน กลางคืนต้องเปิดไฟเยอะ
เขาไม่ได้พูดถึงคุณ คุณจะร้อนรนทำไม
พี่เลย
กลางคืนก็ต้องเปิดไฟเยอะนิดนึงเดี๋ยวหาไม่เจอในบ้าน มันอาจจะเป็นเหตุถ้าบ้านไฟไหม้หรืออาจจะเทียบได้ว่าแบบไฟมันสว่างมากอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะลัดวงจรได้
ดีดีพี่ป้องดีดีพี่เกรซค่ะพี่เกรซตอบว่าราศีสิงห์ค่ะสุภรุจ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งคิดที่เหตุผลเนี่ยคือคุยกับซันไว้แต่แรกแล้วว่าข้อสุดท้ายเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ผมมาเล็งว่าใครน่าจะออก
มีใครมั่งที่เล็งไว้หนึ่ง
มีคุณเมย์กับคุณรุตสองคน
อ๋อก็เลยเอา
ที่ผมเล็งไว้ว่าน่าจะออกไม่คำถามใดก็คำถามหนึ่งในเทปนี้ ก็แต่ว่าคำถามรุนแรง
ก็เลยจัดให้
คุณคิดว่าอย่างนั้น
ก็เลยให้ผมแทน
พี่ซันตอบว่าราศี ราศีสิงห์ค่ะศุภรุจด้วย
ซันก็รุดเหมือนกันนะ
คือผมคุยกับพี่เขาไปแล้วครับว่าใครน่าจะออก ตอนแรกว่าจะเลือกพี่เมย์แต่ว่าพี่เมย์สวยมาก ไม่กล้าแช่
เกี่ยวเหรอ เกี่ยวอะไรเฮ้ยเฮ้ยซันมึงมีในใจไหมเนี่ยซัน
สวยเกินจนไม่กล้าที่จะตอบ
ใช่
เหตุผลทุเรศจริง
แต่คือราศีนี้อาจจะไม่ใช่พี่รุจก็ได้นะครับ ผมเดาแล้วกันนะ
พี่จอยตอบว่าราศีกรกฎค่ะพี่มัม
ทำไมอยู่ๆไปเป็นพี่มัมอ่ะ
เมื่อกี้ได้ยินพี่ตั๊กคุยว่าเนี่ยราศีกรกฎจะเป็นหนี้เป็นสินเยอะ คนที่จะเป็นหนี้เป็นสินก็แสดงว่ามันต้องทีเดียวหมดอ่ะ ไม่ แล้วถ้าตอบพี่มัมอ่ะดู แล้วดูแกดิแกซื้อแกซื้อเขาไม่มาตบหนูหรอก
ก็เลยตอบแบบนั้นไปตอบแบบนั้นไปตอบแบบนั้นไปได้ด้วยความโกรธแค้นพี่มัมอย่ารอช้า เพราะฉะนั้นเราตอบไปเลยตอบว่าราศีกัน เอาคืน
ใช่ค่ะ เพราะว่าเห็นตั๊กก็บอกมาเหมือนกันว่าเห็นกระซิบมาบอกว่าราศีกันเนี่ยไม่ค่อยเป็นหนี้เป็นสินแต่ว่าจะโดนไฟไหม้ทีเดียวเลย
เอาแบบเขาเลยนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้
เอาแบบเดียวกันเลยเอาแบบเดียวกัน
นั่งคุยกัน
มาพี่ตั๊กค่ะพี่ตั๊กค่ะพี่ตั๊กตอบว่า
จริงๆเลยคำถามเนี้ยเนาะ
ชอบใช่ไหม
ตอบราศีไหนก็ได้นะ
ตอบว่าราศีกรกฎค่ะพี่มัม
ดิฉันมีเหตุผล
ทำไม
ทุกคนอาจจะไม่รู้ เพราะดิฉันเนี่ยสนิทกับพี่มัมนะคะ สนิทกันมากๆเลย ทุกวันนี้พี่มัมเนี่ยยังนอนกลางมุ้งอยู่
ทำไมมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
อ้าวแมงวันตอมไง แมงวันตอมเลยต้องนอนกลางมุ้งแล้วพอนอนกลางมุ้งเสร็จปุ๊บจุดยากันยุง จุดยากันยุงนอนดิ้นไงไปโดนยากันยุง
มันเลยพรึบเหรอมันเลยพรึบเหรอมันเลยพรึบอย่างงี้
ใช่ครับเนี่ยคือเหตุผล
พี่เอกตอบว่าราศีกรกฎค่ะพี่มัมด้วย
พี่มัมอ้าวทำไมได้ยินข่าวลือนะ
ได้ยินข่าวลือมันหนาหูมากเลย
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยครับ
เป็นพี่มัม
เป็นพี่มัม
พี่มัมเป็นคนจิตใจดีมากชอบช่วยเหลือผู้คนมาก
ที่น้ำท่วมพี่ก็ไปช่วยตามศูนย์ต่างๆนี่ก็ไปเจอสาธารณภัยกลุ่มหนึ่งพี่มัมก็เอ้ยพี่มัมมาช่วยค่ะค่ะพี่มัมก็เลยแบบว่า ช่วยเขาน้องความหล่อดีให้1,000เอามา
ถามนี่ดิระหว่างอันไหนที่มันจะตรงกันระหว่างเจ็บป่วยถูกโกงแล้วก็การมีหนี้สิน
มีเสียงให้
ถ้าการเจ็บป่วยมากนี่มันจะตรงมาถูกโกงแล้วก็โดนหลอกเสียชื่อเสียงเลยนะกันนี่หนักสุดเลยนะแกต้องระวังเอาไว้
อะไรหนักสุดนะพี่กันเหรอ
กรกฎก็จะมีหนี้สินนะเพียงพำมากแต่ต่อไปก็จะโอเค
นี่เขามีหมดเลยนะเขามีข้อมูลนะอยู่ที่ว่าเขาจะเลือกอะไร
ราศีกุมเนี่ยมันมีเคราะห์มีภัยมากนะจะบอกให้
ตอบว่าราศี กันค่ะเป็นน้องจอยนะคะ เป็นน้องจอยค่ะ
เพราะมันดูหนักสุดนะ
เขาเลือกแล้วนะเมื่อกี้เขาวิเคราะห์3อันด้วยกัน น้องวิกตอบว่าราศีกรกฎค่ะ เป็นพี่มัมด้วย
ไม่มีเหตุผลอื่นฮะนอกจากลอกคนอื่นเขา
ดีมากค่ะดีมากค่ะพี่เมียตอบว่าราศี
เหตุผลเดียวกับบิ๊ก
ราศีกรกฎค่ะ
พี่มัม
เยอะ
คือลอกเข้ามา
คือดูตอบเยอะสุดอ่ะอันเนี้ยแต่กันอ่ะสองอันอ่ะ
ก็คือกรกฎ
ใช่แล้วก็ตามที่พี่ม้าวิเคราะห์
พี่ม้า
ก็เลยเลือกของ
ข้อที่เราตามพี่ม้าถูก
ฟัน
ทิ้งราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ไฟไหม้บ้านคือราศี ราศีมีคนตอบถูกนะครับ
และ
ราศี